สวัสดีครับ เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับในต้นเนาะ วันนี้ก็มาเป็นตอนต่อนะครับของเชียงใหม่ครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือ ถนนคนเดินวัวลายครับผม ถนนคนเดินวัวลายนะครับ ก็จะเป็นตลาดนัดกลางคืนนะครับ ที่มีขนาดเล็กกว่าถนนคนเดินท่าแพ ซึ่งอยู่ใกล้กับประตูเมืองเชียงใหม่ครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะเปิดบริการเฉพาะวันเสาร์นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ขายของที่ระลึกนะครับ ที่เป็นของทำมือของชาวบ้านเสียส่วนใหญ่เลยครับ ก็เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศกันนะครับผม
ฟังดีๆได้ยินเสียงดนตรีอยู่
ครับผม นอกจากโซนที่มีคนเดินดูสินค้าต่างๆแล้วนะครับ โซนอาหารที่นี่ก็มีเหมือนกัน แถมยังมีโต๊ะอาหารให้เราสามารถนั่งรับประทานอาหารได้อีกด้วยครับ แต่โต๊ะก็จำนวนน้อยนิดนึงนะครับ ก็อยากจะให้มีการจองกันไว้ก่อนนั่งเนาะ จากการที่ผมมาเที่ยวในรอบนี้นะครับ สังเกตก็จะเห็นชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับสำหรับ การท่องเที่ยวของประเทศไทยที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับ ตรงนี้ได้ยินพี่เขาเล่นไวโอลินมาแต่ไกลเดี๋ยวเอาให้เพื่อนชมเสียงจริงแล้วกันเนาะ
อืม
ที่เปิดติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อืม อืม เสื
นอกจากดนตรีแบบสากลนะครับ ดนตรีแบบเมืองก็มีเหมือนกันนะ ไปชมกันเลยจ้า โอเคครับ ก็เอาบรรยากาศมาฝากประมาณนี้เนาะ ทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทริปหน้าของเชียงใหม่จะพาไปไหนนั้น เดี๋ยวเราชมกันนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า